สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ มากันที่ รัก ราศีกรกฎค่ะ สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เรามาดูกันนะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ โดยเป็นไกด์ไลน์ โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดู ได้หมดดูไปเถอะ ดูไปเถอะนะจ๊ะ อ่ะ กรกฎ โอ้ ไฟอาจารย์เสียนะ น่าจะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง อาจารย์จะปิดมันแล้วก็ จะต้องมีไฟใหม่เนี่ย อ๋อ กรกฎจ๋า หืม มันคืออะไร ถ้าปิดไฟแล้วจะจะมืดไว้ต้องเช็คดูหน่อย โอ้ กรกฎมีความรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะ มีความรักเหรอ ไพ่ของความรักขึ้นมาเยอะมากเลย แต่ไพ่ของการเดินออกไปจากความรู้สึกถึงความสัมพันธ์นี่สิ อารมณ์ไหนเนี่ย อ่ะ เอางานเงินก่อนนะ การงานคุณอาจจะมีโอกาสมีเกณฑ์ของ การทำงานที่ ได้ได้มีโอกาสของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานแต่ข่าวดีนั้นน่ะ ออกจะไม่ค่อยพออกพอใจสักเท่าไหร่ค่ะ นะ คือเหมือนกับมันไม่ได้ตามเป้าหมายที่คุณต้องการไหมคะ อารมณ์ของเป้าหมายที่คุณต้องการ คุณอาจจะตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก แล้วก็ได้ก็จริงอะแต่ได้ตามที่คุณไม่ คุณที่คุณไม่ได้ตั้งเป้าแบบนั้น คุณตั้งเป้าไปสูงกว่านั้น แล้วมันก็ได้ อืม ค่อนข้างเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้างนะคะ อารมณ์ประมาณ คือชีวิตของคุณมีความมั่นคงดีนะ ดูมีความมั่นคงงานเงินไปเรื่อยๆ ไม่ถึงกับขัดสนหรอกค่ะแต่ว่าถ้ามีหนี้สินอยู่ก็ต้องระวังในเรื่องของหนี้สิน ก็ยังต้อง จัดการกับเรื่องของหนี้สินต่อไป จะเคลียร์ได้ไหม มีโอกาสเคลียร์ได้ค่ะ มีโอกาสเคลียร์ได้ งานคือความมั่นคงของคุณนะจ๊ะ ก็ค่อนข้างขยันนะ ค่อนข้างขยันกับการทำงาน แล้วก็ มี passion กับการทำงานมากๆเลย แต่เหมือนคุณอยากเบื่อเบื่องานอะเบื่อเหมือนเบื่อเบื่องานที่ทำอยู่ เหมือนต้องการที่จะไปทำอะไรเป็นงานของตัวเอง ไปทำงานที่มัน งานที่คุณถนัดมากกว่า เหมือนกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในเรื่องของการทำงานนะ คุณมีเกณฑ์ของการได้ร่วมงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่า นะจ๊ะ แล้วก็มันไม่ค่อย สุขฝันเท่าไหร่ นะ อารมณ์นั้น ในเรื่องของความรักค่ะรู้สึกอึดอัดกับความรักที่เป็นอยู่รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกถึงอยากจะเดินออกไปจากตรงเนี้ยเหมือนเหนื่อยเหนื่อยเหมือนรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่สิ่งที่คุณเจออยู่ มีรักครั้งใหม่เข้ามามีเด็กมาขอโอกาสไหมมีเด็ก เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้มีคนมาขอโอกาสจากความรักความสัมพันธ์มีคนมาหยิบยื่นไมตรีให้หรือคุณเองไปแอบชอบใครก็ตาม มีความรักมีความรู้สึก in love อ่ะเออ บางทีบางสิ่งบางอย่างกับความรักครั้งเก่าที่มันไม่ดีคุณอาจจะตัดมันออกไปแล้วก็เหมือน อยากจะให้โอกาสตัวคุณเองกับคนใหม่ๆหรือมีใครมาขอโอกาสจากคุณนี่แหละเด็กกว่าด้วย แต่คุณอาจจะยังไม่อยากได้เพราะว่าคุณมองความรักคุณอยากได้ความรักที่เป็นความมั่นคงได้ค่ะเป็นความรักที่มองถึงการแต่งงานครอบครัวหรือใครไปแต่งงานเนี่ย มีเกณฑ์ของใครไปแต่งงานไหม คนที่คุณรักไปแต่งงานใหม่หรือเปล่า <laughs> กรกฎไพ่ของคุณมันย้อนแย้งยังไงชอบกลเนาะแปลก คุณกำลัง balance จิตใจในเรื่องราวของความรักเก่าๆอยู่ค่ะกำลัง balance กำลังทำใจกับความรักที่คุณรักเขาแต่ดูเขาไม่รักคุณเออก็ได้คนเก่าๆนะดูเหมือนไม่เติมเต็มกันซึ่งคุณรู้อยู่กับใจเพราะฉะนั้นคุณอาจจะอยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์เก่าๆเพื่อไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามานั้นต้องเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ใช่เล่นกันไปเล่นกันมาอยากได้ความสัมพันธ์ที่มองไปถึงอนาคตการแต่งงานครอบครัวความมั่นคงได้อารมณ์นั้นนะจ๊ะ มีคนเข้ามาจริงๆนะ มันเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาก็ดูโปรไฟล์ดีอ่ะ เขาก็ดูโปรไฟล์ดีแล้วอบอุ่นดีอ่ะ หรือคุณอาจจะไปชอบเขาก็ได้นะคุณอยากจะไปขอโอกาสจากเขาก็ได้นะคะกรกฎ เอ๊ไพ่คุณมันแปลกๆมากเลยนะ อาจารย์อ่านไพ่ไม่ออกเลยวันนี้ เดี๋ยวนะขออาจารย์ดูก่อนนะเกิดอะไรขึ้น อาจารย์มองถึงความรักในครั้งเก่าค่ะคุณรักคนรักคนเก่าๆคนเก่าๆหรือความรักที่เป็นอยู่นั้นน่ะ มันไม่โอเคสำหรับคุณน่ะ มันไม่โอเคอีกแล้วอ่ะ คุณเลยอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเราเองอ่ะก็ยังออกไปได้ไม่สุดยังคิดถึงอยู่ ยังอะไรอาวรณ์อยู่ พยายามไปโฟกัสพยายามจะไปหางานทำพยายามทำตัวยุ่งๆเข้าไว้เพื่อที่จะลืมเรื่องราวเก่าๆและกำลัง balance จิตใจเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ถ้ามีคนเข้ามาคุณก็จริงๆ เหมือนคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะให้โอกาสเขาดีไหมอ่ะ คุณไม่แน่ใจคุณกำลังคิดอยู่ค่ะช่วงนี้งานก็เหนื่อยๆหน่อยนะ มีเกณฑ์ของการเดินทางไปอยู่กับครอบครัว บางคนเป็น single mom single dad หรือเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็ได้ มีความเครียดกับอะไรเนี่ย เครียดเรื่องครอบครัว คุณมีความเครียดกับครอบครัว มีสิ่งที่คุณต้องแบกรับไว้เยอะเลยอ่ะ มันเป็นยังไงเนาะ อืม มันมีความรักบางรักที่มันเป็นรักที่เขาไม่เลือกเรา เราไม่เลือกเขา รักกันแต่ไม่ได้เลือกกัน คุณก็เลย balance จิตใจทำใจเพื่อจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ไม่ให้รักเขามากเกินไป ไม่ให้หลงเขามากเกินไป ไม่ให้เสียใจมากเกินไป กับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ นะคะ The Lover สงสัยเดี๋ยวอาจารย์ต้องปิดไฟแล้วล่ะ เพราะว่าไฟอาจารย์น่าจะช็อตดูเสีย พยายามไปโฟกัสกับงานค่ะ หรือคุณเข้าไปดีลกับคนที่มีเจ้าของ หรือตัวคุณเองมีเจ้าของไม่รู้ล่ะ มันเป็นเติร์ด แล้วก็คนมีเจ้าของจริงๆ แอบคบแอบคุยแอบชอบกับใครสักคน ที่มันยังเป็นความมั่นคงกับคุณไม่ได้ แต่คุณก็พยายามจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ ซึ่งแต่ว่าใจของคุณมันยังอยู่กับความรู้สึกเก่าๆ อยู่กับความทุกข์เก่าๆ อยู่กับคนเก่าๆ อยู่กับคนที่เราไม่เคยลืมเลือน นะจ๊ะ อาจารย์จะปิดไฟแต่ว่ามันจะปิดไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยปิด คุณอาจจะดีลกับ คน ราศีธนูค่ะ ราศีเมถุนค่ะ ราศีมังกรค่ะ พฤษภค่ะ ไพ่ของคุณมันมีความรู้สึกหน่วงหน่วงในใจ มันย้อนแย้งมากๆ อ่านไม่ออกเลยนะ จะบอกให้เลย ปิด ลูกลองปิดดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อาจารย์ขอปิดไฟ ลองปิดดูก่อนว่ามันมืดไหม มืดตื้อตื้อ มืด ตื้อตื้อ เอาอย่างไรดี เอาอย่างไรดี ไม่ได้ อ่ะ เปิดไปก่อน มืด เบาๆก็ได้ เออ ลองเปิดเบาๆ ไม่ต้องแรง ไม่ต้อง เออ พอพอ อ่ะ ลองดู อาจารย์น่าจะไฟเสียนะคะ อ่ะ อืม บางทีคุณก็กำลังลังเลกับการตัดสินใจของคุณในการที่คุณเลือกเดินกับใครสักคนที่คุณเข้าไปอยู่ในความรักที่เป็นความลับ แต่คุณก็พยายามที่จะเดินออกมาค่ะ รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย รู้สึกถึงความไม่ไม่มั่นคง รู้สึกถึงความไม่ถูกต้อง รู้สึกถึงได้ถึงความทุกข์กับการที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ คนที่คุณดิวอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ โอเคไหม เหลืออีกสองราศีจะไม่เสร็จนะ ไฟอาจารย์เสียนะเนี่ย อ่ะ ไปที่คนที่คุณรักค่ะ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างคะ อาจารย์กังวลใจกับไฟกลัวมันจะดับอีก The Magician ใช่เขามีคนทั้งเก่าคนทั้งใหม่ค่ะ อืม The Lover น่าจะเป็นที่ตัวเขามากกว่าสามถ้วยจริงๆด้วย ถ้าคุณไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างจะมีพูดจาดีหน้าตาดี ความรักของคุณนี้มันไม่ได้ชัดเจนค่ะ มันไม่ได้มีความชัดเจนในความสัมพันธ์เลย มันไปกันพัฒนากันช้ามาก รักๆเลิกๆ เขาอยาก balance ความสัมพันธ์นี้ไว้เพื่อเป็น choice เพื่อเป็นทางเลือกของเขาเอง กัก The Devil จริงด้วย คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีใครอยู่แล้วจริงๆ เป็นคนที่เขามีความมั่นคงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วถอยออกมาซะค่ะ ถอยออกมาซะ เพราะว่าความรักนี้มันไม่ได้เป็นความรักที่เขาต้องการจะพัฒนากับคุณ มันเป็นความรักที่เขายังไม่ได้เลือก เขามีคนข้างกายอยู่แล้ว ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ อ่ะ <coughs> เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาอยากกลับมานะ ถ้าคนที่คุณรัก เขาอยากพูดคุยค่ะ เขายังอยากได้โอกาสในการพูดคุย เขายังอยากได้โอกาสในการพัฒนา เขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้แล้วกัน เขาเรียกว่าอยู่กันก็ไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่ แต่อยากให้อยู่ตรงนี้ อยากให้เดินไปข้างๆกันนะ เขาก็เครียดเหมือนกัน นอนไม่หลับ The Death เขาก็คิดมากถึงความสัมพันธ์หรือใครบางคนจากไป คุณพยายามเดินออกมา ถ้าคุณพยายามเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับเขา เขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้ เขายังเสียดายคุณอยู่ เขาเจ้าชู้นะ Judgment ยังไม่จบ รักนี้ยังไม่จบ ถ้าเป็นรักซ้อนอยู่ด้วย ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้จบแล้วหรือยัง ยังไม่จบ ยังคาราคาซังลากยาวกันไปอีกไกล บอกเลยนะ อีกไกล อืม อ่ะ สิบหกถึงสามสิบนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดคะ นิ่งเงียบกันแล้ว ไม่พูดไม่จากันแล้วค่ะ เดินห่างหายกันออกไปแล้ว มีคนเฝ้ารออยู่ The มีค่ะ ถ้าถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้การรอคอยคุณจะได้ผลสำเร็จไหม มีเกณฑ์ของคนเก่าๆกลับมา มีเกณฑ์ แล้วก็ยังไม่หมดกรรมซึ่งกันและกัน ยังเป็นทุกข์ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเจอกันเพราะกรรม อาจจะเจอกันเพราะพรหมลิขิต คุณอาจจะต้องปรับตัวปรับใจปรับ balance ความรู้สึกไว้ รอคอยการกลับมาค่ะ หลุดพ้นไม่ได้ หรือในบางคนพยายามกลับมารักตัวเองเพื่อให้หลุดพ้นจากเรื่องราวเก่าๆ จริงๆคุณอาจจะเดินหนี คุณอาจจะเบรกพัก คุณไม่อยากยืนอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว แต่คุณยังทำใจไม่ได้ ใจคุณยังไม่สงบนิ่ง ใจคุณยังร้อนรนอยู่เลย ถึงจะกลับมารักตัวเอง ถึงจะโฟกัสกับเรื่องของตัวเอง แต่ใจคุณมันไม่ให้ความร่วมมือกับตัวคุณเลยกรกฎ ก็เจ็บอยู่ ก็ช้ำอยู่ ก็ทุกข์อยู่ ก็คิดถึงอยู่ อารมณ์นี้ <coughs> มันวางลงไปไม่ได้ ความรู้สึกที่เราคิดถึงใครสักคน ความรู้สึกที่มันผูกพันกับใครสักคน มันวางลงไปไม่ได้เลย บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันเครียดในทุกๆวัน คุณยังอยู่ในวังวนของความทุกข์ ความเครียด ความคิดถึงนะจ๊ะ อืม คุณอาจจะเกี่ยวกับพฤศจิก พิจิก อ่า เขาจะ take action ไหม สามถ้วย จะ take action ไหม จริงๆแล้วในความรู้สึกของความรักเนี้ย ต่อให้คุณจะพูดจะคุยจะเคลียร์อะไรต่อกัน มันไม่ได้มีการเคลียร์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ร้าวรึก เกิดความร้าวรึกอยู่เงียบๆ ถึงความไม่พอใจถึงกันและกัน ถึงความไม่ใส่ใจ ถึงความไม่จริงใจ รู้ได้ เรารู้ได้ เขารู้ได้ แต่ว่ามันเหมือนกับพร้อมที่จะให้อภัย เพราะรักเขามาก พร้อมที่จะรับเขากลับมา พร้อมที่จะฟัง พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง แต่ก็อยากกลับไปตรงจุดนั้น เจ็บเกินกว่าที่จะเดินออกไปได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เขาเองจะกลับมาไหม มีโอกาสของการกลับมาค่ะ ในใจเขาคิดอะไรอยู่คะ ความในใจของเขาคิดอะไรอยู่ Two of Cups ค่ะ สองไม้เท้า สี่เหรียญ เขาไม่พูดความรู้สึกในใจของเขาหรอก แต่ความต้องการในใจคือยังเก็บกอดคุณไว้ในมือค่ะ เขาอยากจะไปทำเรื่องของเขาให้เสร็จสรรพ เขาเงียบๆนิ่งๆเนาะ เขา เขาต้องการนะ เขาต้องการความสัมพันธ์ แต่เขาไม่แสดงออก หรือเขาต้องการความสัมพันธ์ แต่เขาไม่ทำอะไร เขาจะนิ่งๆ รอดูสถานการณ์ รอดูอาการ รอการกระทำของคุณ แต่เขาไม่ทำอะไรอะ อยากได้แต่ไม่ทำ ต้องการแต่ไม่พูด อืม แล้วก็เฝ้ารอ รอดูคุณ take action รอดูว่าความสัมพันธ์นี้จะทำอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ของคนที่นิ่งๆ เงียบๆ คุณอาจจะดีลกับราศีกัน ความต้องการมีล้นเหลือ แต่ไม่พูดอะไร แต่ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรเลย ให้มันนั่งอยู่อย่างนั้น อ่ะขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อย ไพ่แนะนำบอกว่าคุณใช้สมองมากกว่าใช้ใจเอาชนะหัวใจเอาชนะความต้องการให้ได้ค่ะ The Fool เริ่มต้นใหม่ซะค่ะอยู่ในความรักที่มันไม่เป็นธรรมใช่ไปโฟกัสงานโฟกัสเงินและเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะต่อให้คุณกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นความสัมพันธ์นั้นมันไม่ได้ดีมันไม่ได้ตอบโจทย์มันเป็นกรรมเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณกลับไปกี่ครั้งกี่หนก็ตามคุณก็จะเจอสิบดาบนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้ เพราะเราต้องการอะไรเขาก็ไม่ให้เขาไม่แสดงออกถึงความต้องการความรักความใส่ใจเขาเอาแต่นิ่งเอาแต่เฉยเอาแต่ไม่พูด แบบนั้นคุณก็มีแต่ความเจ็บปวดคุณก็มีแต่ความทุกข์คุณจะจมอยู่ในห้วงของความทุกข์แล้วไม่เดินออกไปคุณก็จะนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้นะจ๊ะโอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แอส ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ